ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เกมรุกสุดโหดหลังเกมอาร์เซนอลรัวหกลูกถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นี่ถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่านับเป็นหนแรกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ที่อาร์เซนอลได้กลับมาเล่นในถ้วยบิ๊กเอียร์และฟอร์มเกมขยี้ลองส์ก็มีเกล็ดน่าสนใจบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะครับ อย่างแรกเลยคือความยอดเยี่ยมของซาก้า เล่นได้สมราคาเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในตอนนี้สำหรับบูกาโยซาก้านะครับ เพราะเขาทำไปหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ทำให้ถ้านับเฉพาะฤดูกาลนี้นั้น เขาเป็นนักเตะคนที่สองจากทีมในห้าลีกใหญ่ของยุโรปที่สามารถทำแอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการได้และแต่หลักสิบแอสซิสต์โดยคนแรกคือฟลอเรียนเวิร์สดาวเตะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นล่ะครับ นอกจากนี้แข้งวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นนักเตะคนที่สามนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ที่สามารถทำได้ทั้งประตูแล้วก็แอสซิสต์ในนัดเดียวกับการลงเล่นเกมเหย้าระดับแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นจำนวนอย่างน้อย สาม เกมติดต่อกันด้วย ซึ่งสองรุ่นพี่ของเขาคือคาริมเบนเซม่าที่ทำได้ สี่ นัดรวดในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แล้วก็หลุยส์ซัวเรสที่ทำ สาม นัดติดในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ เรื่องต่อมาคือกาเบรียลเชซุสฟอร์มฮอตในเกมยุโรปครับ ฤดูกาลนี้เชซุสมีปัญหากับการทำประตูในลีกจนทำให้เพิ่งยิงได้แค่หนึ่งประตูเท่านั้นจากการลงเล่น แปด เกมนะครับ แต่ฟอร์มของเขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับสวนทางกัน เพราะว่าเขาทำประตูได้ครบทั้ง สี่ เกมที่ลงเล่นในถ้วยนี้แหละครับ และมันส่งผลให้เขาเป็นนักเตะคนแรกของทุกทีมจากเกาะอังกฤษที่ทำประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ครบทั้ง สี่ นัดแรกกับการลงเล่นให้กับทีมใหม่นะครับ อีกเรื่องคือยิงเร็วเป็นสถิติครับ นัดนี้เกมรุกของอาร์เซนอลเล่นได้อย่างดุดันจนนำห่าง สี่ ประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ภายในช่วง ยี่สิบเจ็ด นาทีแรก ซึ่งนั่นทำให้พวกเขาทาบสถิติเป็นทีมจากอังกฤษที่ทำประตูเกมแชมเปี้ยนส์ลีกถึง สี่ ลูกได้เร็วที่สุดนะครับ โดยก่อนหน้านี้ทีมที่เคยครองสถิตินั้นแบบเดียวๆ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดที่ชนะบรอนบี้ ห้า ประตูต่อศูนย์ เมื่อ สี่ พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ละครับ ขณะเดียวกันอาร์เซนอลปิดครึ่งแรกด้วยการนำห่างถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ นั่นทำให้นี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทีมจากอังกฤษนำคู่แข่งอย่างน้อย ห้า ลูกในการลงเล่นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายครับคือประวัติศาสตร์จากเกมรุก แม้ว่าที่ผ่านมาทีมจากพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยศักยภาพชั้นยอดแต่ในหลายครั้งพวกเขาก็เจอปัญหาเวลาดวลกับทีมจากฝรั่งเศสทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นที่กรุงลอนดอนเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับและนี่ถือเป็นนัดที่ทีมจากอังกฤษเอาชนะทีมจากฝรั่งเศสในทั่วยุโรปได้แบบขาดลอยที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียวยิ่งไปกว่านั้นครับอาร์เซนอลชุดล่าสุดก็ถือเป็นทีมแรกที่มีนักเตะทำประตูตั้งแต่ครึ่งแรกในเกมระดับแชมเปี้ยนส์ลีกได้ถึง ห้า คนในกรณีนี้ไม่นับรวมการทำเข้าประตูตัวเองนะครับหลังพวกเขาทำประตูได้จากคายฮาแวส กาเบรียลเชซุส บุกาโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ และก็มาตินโอเดกาดล่ะครับ และนี่คือเรื่องน่ารู้หลังเกมอาร์เซนอลรัว หก ลูกในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแฟนๆอาร์เซนอลประทับใจฟอร์มของทีมในฤดูกาลนี้แค่ไหนอย่าลืมกดไลค์และก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ